อาจารย์ของข้า ก็ปลอดภัย พระคัมภีร์ ก็ไร้กังวล ข้าก็แค่อยากจะอาศัยอยู่บนภูเขาของข้าอย่างอิสระ ห่างจากพวกเจ้าที่วันๆคอยแพร่มแต่คำว่าคุณธรรม เบื้องสูงไม่เคยไว้ใจในตัวข้า ข้าประจักษ์เรื่องนั้นดีแล้วมันก็ส่งเจ้าและเจ้าพวกไร้สมองมาข่มขู่ข้าเพื่อให้ข้ายอมจำนนเหรอ <laughs> ข้าก็พอเข้าใจอยู่ แต่มีหนึ่งสิ่งที่ข้าไม่อาจทำความเข้าใจได้ ทำไมเจ้าจะต้องฆ่าลูกหลานของข้าด้วย หลีกไป เจ้าสุนัขเขา เจ้านั่น ไม่ใช่เพียงลิงธรรมดา เขาคือพญาวานร ผู้เคยนิพพานมาแล้ว ก็คงมีแต่ข้า ที่สามารถต่อกรได้ ฟังซะเจ้าลิง ข้าไม่ค่อยชอบสู้กับใครที่เคยพ่ายแพ้ให้กับข้ามาก่อน มาตกลงกัน ถ้าเจ้าแพ้ข้าจะพาเจ้าไปที่ศาลสวรรค์ และพวกเขาจะทำลายเขาของเจ้า แต่หากในทางกลับกันถ้าข้าแพ้ข้าจะหาทางเอาคืนเจ้าและพวกเขาจะทำลายเขาของเจ้าอยู่ดี โลกาอำมหิตนะ เจ้าเคยเป็นมิตรแต่ตอนนี้กลับต้องจบด้วยการฆ่าฟัน แต่ถ้าหากเจ้าเลือกที่จะคุกเข่าต่อหน้าข้าในตอนนี้ ข้าจะทำเป็นลืมเรื่องระหว่างเรา <laughs> โอ้ยให้ตายสิกี่ปีแล้วนะ นอกจากเจ้าหมูนั่นก็คงมีเจ้าเนี่ยแหละที่พูดพร่ำได้ไพเราะเสนาะหูข้าที่สุดเลยช่างน่าฟังยิ่งนัก พูดถึงน่าฟังและน่าสนุกขึ้นมาข้าก็อยากจะรู้ว่าถ้าข้าเอานิ้วของข้าควักตาที่สามของเจ้าออกมาแล้วเคี้ยวเล่นจากนั้นปล่อยตาทั้งสองตาของเจ้า คอยมองข้าทำลายชาวสวรรค์ลงไปทีละคนทีละคนเลยเจ้าจะรู้สึกยังไง พวกเจ้ารากหญ้าเศษขยะพวกหัวสูงมากๆไม่ว่าจะเหนือฟ้าใต้ล่าใครหน้าไหน ถ้าแน่จริง ก็มาเจอกับข้า